มิสเตอร์ ดาโตะอับดุลลาฮิมบินเดเคอร์ รองประธานสหพันธ์เซปักตะกร้อนานาชาติ เรียนท่านผู้บริหารของสหพันธ์ผู้บริหารของสมาคม ตะกร้อกีฬาตะกร้อแห่งประเทศไทยทุกท่านครับ ท่าน ผู้เข้าร่วมการ แถลงข่าว ท่านผู้มีเกียรติพี่น้องนักกีฬาพี่น้องสื่อมวลชนครับ วันนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาท่านผู้ว่าสยามหงมงคลมีราชการสำคัญได้มอบให้กับผมนายชลินทองสุขรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาได้เป็นตัวแทนของจังหวัดในการที่จะร่วมแถลงข่าวในวันนี้นะครับ ก่อนอื่นต้องถือว่าเป็นเรื่องที่เป็นมงคลอย่างสูงยิ่งนะครับในโอกาสที่สมาคมตะกร้อ สมาคมกีฬาตะกร้อแห่งประเทศไทย ได้ จัดกีฬาชิงแชมป์โลกและที่สำคัญก็คือถ้วยพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้เดินทางมาที่จังหวัดนครราชสีมาซึ่งเป็นมงคลอย่างสูงยิ่งของจังหวัดนะครับ การในปีนี้เนี่ยนอกจาก จะเป็นปีที่เรามีกิจกรรมสำคัญสำคัญในจังหวัดอย่างมากมายนะทุกท่านก็คงจะทราบทั้งอีกประมาณ สองเดือน
ราชสีมานะครับ คุณประพิชยาณนครพนมนะครับท่านผู้อำนวยการศูนย์การค้าเทอร์มินอลท่านพันเอกสาครินทร์ปิยบุตรนะครับ ท่านผู้แทนแม่ทัพภาคที่สองแล้วก็ ท่านอับดุลฮาลิมคาเดร์นะครับ ก็ วันนี้ต้องถือว่าเป็น ความ ภาคภูมิใจนะครับ Kings Cup ปีนี้จัดมาแล้ว สามสิบหก ครั้ง ครั้งนี้ ยิ่งใหญ่ที่สุด นะครับ เจ็ดร้อย คนนะครับ ก็เป็นครั้งแรกที่มาอยู่ที่โรงแรมเซ็นเตอร์พอยต์นะครับ ยอดเยี่ยมมากนะครับ แล้วก็ต้องใช้อีกถึง สาม โรงแรมรวมกัน สี่ โรงแรมด้วยกันนะครับ ก็ จะทำให้ จะน่าจะช่วยเศรษฐกิจโคราชได้ดีนะครับ เพราะว่า นักกีฬาทุกคนให้มากินอยู่ที่นี่หมดเลย นะครับ แล้วก็ จากที่ สมาคมกีฬาตะกร้อแห่งประเทศไทยเนี่ยเราได้จัดตะกร้อที่แฟชั่นไอแลนด์นะซึ่งเป็นศูนย์การค้าในเครือนะครับ แล้วก็มาเป็นหลายสิบปีนะครับรวมทั้ง เราจะใช้ แฟชั่นไอแลนด์ที่กรุงเทพเนี่ยนะครับเป็นสนามของการจัดการแข่งขันเอเชียนอินดอร์เกมนะครับ ในในครั้งหน้านี้ด้วยนะครับแต่ Kings Cup จัดมาตลอดก็ ทาง จากประสบการณ์ก็ ทางเทอร์มินอลก็ได้นำเอาประสบการณ์จากสนามนะฮะจากแฟชั่นไอแลนด์มา ทำสนามที่นี่ก็ยิ่งใหญ่มากนะครับสามารถปูได้ถึงสี่ สี่คอร์ตด้วยกันนะฮะแล้วก็อาจจะจัดคนดูได้เกือบ สามพัน คนนะครับห้าปีที่แล้วที่เรามาปรากฏว่าประทับใจมากเพราะว่าคนดูแน่นสนามเลยในวันชิงนะครับวันนี้ก็ปีนี้ผมคิดว่าน่าจะล้นนะครับนะเพราะแฟนคลับเพราะว่าปีนี้เนี่ย อีเวนท์ที่สำคัญสำคัญนะครับสำคัญคือว่า อีกสองเดือนข้างหน้าเดือนตุลานะกันยา
สมาคมตะกร้อแห่งประเทศไทยนะครับได้ดำเนินการจัดการแข่งขันกีฬาตะกร้อชิงแชมป์โลกชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพครั้งที่ สามสิบสาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับถือว่าเป็นรายการที่ยิ่งใหญ่มากนะครับซึ่ง ชาวนครราชสีมาได้ถามถึง การแข่งขันตะกร้อซึ่งห่างหายตั้งแต่มีโควิด เราไม่ได้รับชมกีฬาที่สนุกตื่นเต้น นะครับแล้วก็ ทุกคนเนี่ย ตั้งใจที่จะรอเชียร์นักกีฬาจาก ยี่สิบห้า ประเทศนะครับที่จะเข้ามาแข่งขันในครั้งนี้ ซึ่งกองเชียร์จังหวัดนครราชสีมาเนี่ย ลักษณะคล้ายๆกับถ้าท่านได้ดูวอลเลย์บอล ชิงแชมป์โลกนะครับ วี เอ็น แอล ลักษณะเดียวกันครับ ของเรานี่เชียร์ทุกทีม ไม่มีไม่เชียร์ทีมไหน นะครับแล้วก็ มีความสุขนะครับแล้วก็ผมหวังว่านักกีฬาที่จะมาจาก ยี่สิบห้า ประเทศเนี่ย จะมาสร้างความสุข ให้แก่คนไทยแล้วก็ ชาวโลกนะที่จะได้รับชมการถ่ายทอดไปทั่วโลก นะครับทุกคนเนี่ยดู ตะกร้ออย่างมีความสุขนะครับ หลานผมอยู่ที่ อเมริกา เขาก็บอกว่าเขาพาเพื่อนชมเซปักตะกร้อชิงแชมป์โลก เขาบอกว่าเขาตื่นเต้นมากเขาไม่เคยเห็นกีฬาอะไรที่มัน ว่องไวแล้วก็
ลาฮิม บินเคเรอร์นะคะรองประธานสหพันธ์เซปักตะกร้อนานาชาติท่านชลินทองสุขท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา คุณบุญชัยหล่อพิพัฒน์เลขาธิการสหพันธ์เซปักตะกร้ออาเซียเอเชียค่ะคุณอัศนีชาวาทินเลขาธิการสมาคมกีฬาจังหวัดนครราชสีมาท่านผู้แทนท่านนายกเทศมนตรีและก็ท่านผู้แทนนายกอบจค่ะท่านผู้แทนกองทัพภาคที่สองและตำรวจท่านผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนที่รักทุกท่านนะคะดิฉันในนามศูนย์การค้า Terminal Twenty One อย่างที่ท่านบุญชัยแล้วก็ท่านอัศนีกล่าวว่าที่นี่เป็น Sport City ค่ะ Terminal มาจากที่นี่ก็เน้น Sport City ตามจังหวัดที่มีนโยบายเรื่องนี้เลย เรามีประสบการณ์จากแฟชั่นไอแลนด์ซึ่งเป็นสำนักงานใหญ่เราจัดกีฬามานานาชาติมาหลายประเทศแล้ว เราก็จึงมาพัฒนา hall ของเราที่นี่ให้เป็น Indoor Stadium ที่มีคุณภาพมาก ๆ อย่างไรเมื่อนึกถึงกีฬาอย่าลืม Terminal Hall นะคะ ก็ดิฉันในนามของส่วนสนามค่ะ เรามีความเตรียมพร้อมกับสมบูรณ์แล้วค่ะ ตอนนี้set up กัน เราเตรียมพร้อมรอทุกท่าน รอคณะกรรมการการจัดการกีฬา รอทีมทัพนักกีฬาจากทุกประเทศ รอแฟนคลับกองเชียร์ต่างๆ ชาวโคราชที่รักทุกท่านนะคะ อยากให้ได้มาร่วมกันร่วมเชียร์กันตรงนี้ ทางศูนย์การค้าและโรงแรม Center Point เตรียมความสะดวกอำนวยความสะดวกทุกอย่าง เราหวังว่าทุกท่านจะประทับใจในการที่มาชมแมตช์สำคัญในครั้งนี้นะคะในการในการจัดครั้งนี้เราจะจัดตั้งแต่วันที่ เก้า ถึง สิบหก กรกฎาคมณ Terminal Hall Terminal Hall ชั้น สี่ นะคะ เราก็หวังว่าชาวโคราชก็ตั้งตารอเหมือนกันนะคะ ที่จะได้ชมแล้วก็ให้กำลังใจทีมนักกีฬาชาติไทย แล้วก็ชิงแชมป์ครั้งนี้เนี่ยเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในฐานะคนไทยนะคะ แล้วก็เราอยากอำนวยอวยพรให้ทีมชาติไทยได้มีความสำเร็จ แล้วก็มีความ ได้รับทองถ้วยพระราชทานตรงนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็อย่างไรขอเชิญชวนพี่น้องชาวโคราชและจังหวัดใกล้เคียงค่ะ อยากให้มาร่วมเชียร์ให้กำลังใจด้วยกัน แล้วก็เป็นกีฬาที่สำคัญ กระตุ้นได้ทั้งเศรษฐกิจ แล้วก็ปลูกธุรกิจการท่องเที่ยวให้กับจังหวัดนครราชสีมาและจังหวัดใกล้เคียงได้ค่ะ ขอบพระคุณนะคะ